ครับผม
เราก็ทำได้
หลวงปู่ให้อะไรบ้างอะพี่เติมตั้งแต่สถานหลวงปู่นี่เอา
ก็มีงานครับงานงานเข้ามา
มีงานทำตลอด
งานเข้าตลอดเลย
เออ งานเข้ามาตลอดก็ขอท่านให้มีงานมีโชคมีลูกค้าเข้ามาซื้อของเยอะๆก็มีเข้ามาเรื่อยๆ
อ๋อ ไม่ขาดสายเลยเนาะ
เราขออาชีพการทำงานเนี่ย
ครับครับผม
ได้เร็วกว่าดีด้วย
ครับ
ก็ไปเรื่อยๆก็ไหว้ตั้งแต่ถ้าหลวงปู่มาก็ก็โอเคนะก็ดีตลอด
อืม
เพราะว่าเราก็ได้สร้างบุญสร้างกุศลไป ของานขอลูกค้าให้มาซื้อของก็โอเค
เห็น
นี่ก็ทำไม่ทันด้วย
ครับครับ
เอาวันนี้เห็นว่ามาร่วมอนุโมทนาอ่ะให้เหรียญไป
อ่าเนี่ย เนี่ยแล้วร่วมบุญกันทางนี้ไปก็เดี๋ยวมีเหรียญหลวงปู่
ครับ โอ้
ประมาณสักร่วมร้อยกว่าองค์นะเท่าที่ลุงลุงเห็นในบ้าน
ครับ
เดี๋ยวจะฝากไปบอกหลวงปู่แล้ว
ก็สาธุ
ครับสาธุ
เออฝากไปแจก
นะครับ
สาธุ
คน
ครับครับ
ครับ แล้วก็คิดว่าร่วมไปซื้อรองเท้าไปแจกเด็กด้วย
ครับ
ก็ร่วม
ครับกับหลวงปู่ครับอ่ะมา
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมโพธิสัตโตมหาพุทโธมหิติโกมหาราโภพุทธเนติทิราโพธินันตลังพุทธังปณิธิธรรมังปณิธิสังฆังปณิธิอัจฉริยะสมสัมปโตติโสติมาจักสวาตุติมหาปดาจันตาปฏิเมตาทุสาธุสาธุหลวงปู่เดี๋ยวลูกจะเอาเหรียญหลวงปู่สวงรุ่นข้าวดีน้ำดีเศรษฐีใจบุญ เอาให้ที่พัน ยูทูบเบอร์ขุมทรัพย์พญานาคเอาไปแจกที่ประเทศกัมพูชานะหลวงปู่นะ ก็เดี๋ยวเข้าไปเอาในบ้าน ก็เดี๋ยวจัดส่งให้ประมาณร้อยกว่าองค์ร่วมร้อยกว่า แล้วก็รูปภาพหลวงปู่ด้วยนะหลวงปู่ของผู้โดยที่ลูกได้ทำมานี้ขอให้ทำมาที่เจริญเรืองหน้าที่การเจริญเรืองและลูกเดินครอบครัวช่วยเถิดสาธุสาธุสาธุครับครู
สาธุเนี่ยบนหลวงปู่ไปประเทศเขมรด้วยเด้อเนี่ยองค์นี้แหละครับ
สาธุสาธุนี่
สาธุสาธุ
เนี่ย
ให้เลขชอบเลขไหนพี่
เออ มีหมดนั่นแหละ
นี่บอก โอ้สองหกออกไปแล้วนี่
แต่ออกออกวันนี้แหละเห็นไหมเจ็ดแปดก็มี
โอ้ ผมมีเอาเลือกเอานะครับหกสี่
นี่ก็ออกไปแล้วนี่ออกไปเนี่ย ออกวันนี้เลยเนี่ยเนี่ย
บอกไปแล้วนะครับนี่อ๋อ
สวยเลย
แต่เมื่อกี้นี่นับกล้วยได้
เนี่ยออกไปแล้วนี่ออกไปแล้ว เนี่ยเลขไม่ต้องไปหาที่ไหนไกลมีที่นี่แหละ
อันนี้ออกไหมพี่เนี่ยสิบแปดกล้วยสิบแปด
สิบแปดก็ ก็มีเนี่ยเนี่ยเลขตรงเนี้ยซื้อมาเถอะ
ออกในนี้จริงๆเนาะเนี่ย
เนี่ยเจ็ดแปดเนี่ยก็ดึงมาเนี่ย ไม่ต้องไปหาไกลเลย หาที่กระท่อมหลวงปู่สวงผมเนี่ยวันนี้ก็ถูกเจ็ดแปด
นะครับ
อ๋อครับผม
ได้
เออ แฟนถูกสี่ร้อย
โอ้โห
เออแล้วผมถูกแค่สามร้อย
นิดหน่อยแค่สามร้อย
ไม่ใช่ แต่ว่าเราก็ไหวเองบูชาเอง
หลวงปู่
ครับผม
เออ
ครับได้เดินทางมาถึงกระท่อมหลวงปู่สวง มหาชัยเมืองใหม่นะครับ FC ทุกคนทุกท่านนะครับ วันนี้ก็บ้านพี่เทอมนะครับ กระท่อมหลวงปู่สวงมหาชัยเมืองใหม่นะครับ ของพี่เทอมนะครับเนี่ยนะครับ เป็นผู้ศรัทธาหลวงปู่สวงอย่างมากเลยครับดูสิมีว่าวโอ้เลขสวยมากหนึ่งเจ็ดใหญ่มากครับห้าเก้าออกไปแล้วนะครับ ยังนะครับ ยังเหลือสามเจ็ดสองนะครับเขายังอยู่นะหนึ่งเจ็ดก็สวยเลขสวยเลขว่าวนะครับกระท่อมหลวงปู่สวงมหาชัยเมืองใหม่นะครับ นี่นะครับ ต้นแบบที่จะเอาไปประเทศกัมพูชาคือองค์นี้นะครับ องค์ต้นแบบจากนี้เลยนะครับเนาะนี่นะครับ ข้าวน้ำดีเศรษฐีใจบุญนะครับอ่ะนี่พอสมเจตเจ้าแก้วท่านก็ได้มาขออธิษฐานท่านนะครับ ที่จะขอหลวงปู่ไปด้วยไปประเทศกัมพูชาด้วยกันนะครับ ในวันที่
พุทธา
วันที่ยี่ห้าเราก็จะไปนะครับ วันที่หกวันที่หกเจ็ดนะครับ ก็จะไปถวายนะครับเนาะ
มหาลาโภมหาลาภา
ครับเดี๋ยวมาขอโชคขอลาภกับหลวงปู่กระท่อมหลวงปู่สวงมหาชัยเมืองใหม่นะครับ ไกลหลวงปู่นี่ครับเทอมครับสวัสดีครับท่านโพสวัสดีครับ วันนี้ได้เดินทางมาที่
ครับ สวัสดีครับ
ครับผม
มาที่เอ่อมหาชัยเมืองใหม่นะครับ
วันนี้มาทำอะไรบ้างพอครับ
เอ่อ เอ่อมาหาเจ้าศรัทธาที่เขาบริจาคนะครับ บริจาครองเท้า
ครับ
แล้วก็มาหาเฮียเอ่อที่มหาชัยเมืองใหม่นะครับ ที่เขามีความศรัทธาต่อหลวงปู่สวงนะครับ ได้มาสร้างอาสมหลวงปู่สวงอยู่ที่มหาชัยเมืองใหม่เอ่อโอกาสนี้ผมก็มีโอกาสได้มากราบไหว้ อันนี้ก็จะมาขอโชคลาภท่านให้แผ่บารมีไปถึงเจ้าศรัทธาที่ร่วมสร้างสามพระเกจิอยู่ที่เอ่อสองแผ่นดิน ที่จะไปมอบให้แก่วัดบ้านดอกดินอำเภอมงคลบุรีจังหวัด เอ่อบันเตียเมนเจยประเทศกัมพูชาต่อไปนะครับ ก็ต้องขอบคุณนะครับ ก็ขอให้ทุกท่านจงโชคดีมีชัยเอ่อลาบลอยมาทุกทุกๆท่าน ขอบารมีหลวงปู่สวงหลวงปู่เจียมหลวงปู่ธรรมรังสี ช่วยประสิทธิให้เอ่อมหาลาโภมหาลาพังพระวันตุเมสาธุสาธุสาธุ
สาธุสาธุ องค์รูปเหมือนองค์นี้นะครับ ที่จะไปประเทศกัมพูชานะครับพอเนาะ
ครับผม
ต้นต้นแบบเลยนะพอเลย
อันนี้เป็นต้นแบบนะครับต้นแบบบายติเจีย
ต้นแบบ ใบตะเกีย
ครับ
นี่ก็ขอจุดธูปขอหลวงปู่นะครับเนี่ยครับ กระท่อมหลวงปู่สวงมหาชัยเมืองใหม่กล้วยมีกี่ลูกพอฮะ
เอ่อกล้วยใช่ไหมครับ
หนึ่งหวีมีกี่ลูกนะพอนะ
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าเอ่อเก้าคู่นะครับเก้าสองสิบแปดนะครับ
สิบแปด
ครับ
โอ้สิบแปดนะครับอ่ะกล้วยสิบแปดนะเจ
ครับเก้าสองสิบแปด
เก้าสองสิบแปดสิบแปดนะครับหนึ่งแปดนะครับ
ครับ
หนึ่งแปดนะครับ อันนี้หนึ่งเจ็ด
อ่าเก้าเก้าคู่
เก้าคู่เนาะ
สวัสดีสวัสดีครับ
อ่ะอ่ะสวัสดีครับพี่สวัสดีครับอ่ะอ่ะ
ว่า สวัสดีครับสวัสดีครับ
วันนี้ได้เดินทางมามหาชัยเมืองใหม่ต้นฉบับที่จะไป
ทำกินเมื่อกี้
ประเทศกัมพูชา
เออ
ครับ วันนี้ก็
มาถึงเร็วเนาะ
มา
เชิญเชิญเชิญ
ครับผม
มานั่งมานั่งข้างในก่อน
มาขอพรหลวงปู่แหละ.